สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ พี่หนุ่มนะครับ อยู่ที่ Thailand Racing Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารับชมนะครับ ตรงรุ่น All New RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ดี เอส พี คิว แอล อี ดี นะครับ ประมวลผลภายใน หนึ่งจุดห้า วิทำได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาตามรับชมกันครับ ตามมาครับผม โอเคครับ เข้ามาภายในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ กับเจ้า All New RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ตัวนี้นะครับ ว่าประมวลผลได้จริงไหมภายใน หนึ่งจุดห้า วินะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ผมกดไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับปึ๊บ มาแล้วครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก วินะครับ เดี๋ยวอีกสักคลิปนะ อีกสักคลิปนะ นี่นะครับ ดูนะฮะ ปั๊บ หนึ่งจุดสองหก วิ โอเค อ่าทำได้จริงไหมทำได้จริงนะครับ ประมวลผลไปใน หนึ่งจุดห้า วินะครับ ตัวนี้เป็นตัว คิว แอล อี ดี ด้วยนะ แรมสี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ภาพคมชัดมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เวลาเราเล่นนะ ว่าลูดติดมือแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับปั๊บนี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ลองสักคลิปดูเดี๋ยวไปเลย ไปไปใจละลายใจละลาย ทั้งเร็วทั้งแรง คมชัดไหมล่ะ ให้ดูนิดนึง โอ้โห ใจละลายใจละลาย ดูนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวหัวใจวาย นี่ครับ ประมวลผลได้จริงนะครับ ภายในผมคิดว่าเร็วกว่า หนึ่งจุดห้า วินะ ตัวนี้นะ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง หนึ่งจุดหนึ่งสาม เนี่ยทำได้เห็นไหมครับ ลื่นไหลมากนะครับ คลิกนี่ตามนิ้วเลย อ่า นะครับผม
Sixty-nine Dance Station.
ครับผม นี่ แล้วก็ผมให้ดูตัวหน้าเมนูหลักกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นจอ คิว แอล อี ดี นะครับ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ นะครับ ให้ความคมชัดสูงมากนี่ครับ ลื่นไหลมากเลย หน้าจอหลักสวยงามครับ เห็นไหมครับผม อ่า ประมวลผลได้จริงภายใน หนึ่งจุดห้า วินะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้นะครับ หลายๆท่านถามกันเข้ามาว่า แรมสี่ ROM หกสิบสี่ เนี่ย มันประมวลผลเร็วไหม ผมสาธิตให้ดูเลย พร้อมนาฬิกาจับเวลาเลยนะครับ สี่หกสี่ ทำได้จริงครับ ต่อประมวลผลภายใน หนึ่งจุดห้า วิ ยืนยันครับ สวัสดีครับผม